สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ โอ้ยแม่ควานก็มารอ ควานโอ๊ตไปตัดหญ้านะคะ ว่าทำไมมาช้าจังเลยไม่เห็นมาสักทีนะคะ ดูนะคะ ขี่รถให้พังพลทิพย์เดินตามนะคะ <laughs> พลทิพย์จะมาถูกไหมนี่ มาถูกทางไหมนี่พลทิพย์นี่โอ้ยดู <laughs> ช่วงเช้าเราก็ต้องเอาพังพลทิพย์ออกจากนาเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ผูกนะคะ เราควานโอ๊ตขโมยผูกนะคะ เมื่อคืนนี้ตอนเช้าเราก็เลยช่วงเช้าๆก็เลยรีบเอาช้างออก จากที่ผูกกันเร็วนะคะ โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ยพลทิพย์ไม่มีคนขี่เลย โอ้ยน้องแก้มบุ๋มก็มาด้วย น้องแก้มบุ๋มทำไมไม่ขี่พรทิพย์เนี่ย <laughs> ดูนะคะพรทิพย์ <laughs> โอ้ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ <laughs> ก็ว่าทำไมนานแท้ไม่เห็นมาสักที แก้มบุ๋มทำไมไม่ขี่ช้างมาลูก รวมเพราะไม่ให้ขี่ โอ้ ให้ช้างเดินตามรถเลยนะคะ ทำไมไม่ให้ช้างขึ้นรถ
มันหนัก
<laughs> มันหนัก โอ้ยพรทิพย์ตูดใหญ่แท้บังหมดเลยนี่ ไม่เห็นพี่ใหญ่เลย ไม่เห็นพังพลไม่เห็นพังวาสนาเลยนะคะ บังมิดเลยพรทิพย์นี่โอ้
ให้เพลงโลกความคิด
โอ้ยมา กินเยอะกว่าเขาอีกต่างหากพรทิพย์นี่ เดี๋ยวสายๆก็จะเอาพายโค้กไปซ้อมงานแสดงช้างนะคะ8 โมงกว่าๆตอนนี้เราก็ตัดหญ้าให้ช้างก่อนนะคะ ไปอยู่กับพายโค้กลูก หอบไปลูกหอบไป บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ 6:30โอ้ยอย่าไปหาเลยพังวาสนานั่น วาสนาหอบหญ้าหนีพี่ใหญ่แล้วนะคะ ดูไปคนเดียวเลย ไปแล้วนุ่นไปกินคนเชือกเดียวเลยนะคะ พังวาสนา โอ้ โอ้ภาพสวยงามมากเลยนะคะช่วงเช้าๆช้างของเราสี่เชือกวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะวันนี้ ดูพังวาสนาหันตูดให้โอ้ วาสนากับพลทิพย์นะคะ วาสนานี้จะสูงกว่าพลทิพย์นี่จะเตี้ยกว่านิดนึงนะคะโอ้ ตัวใหญ่ด้วย อยู่ผิดคู่ไม่ได้เดี๋ยวจะเกิดเรื่อง เราต้องไปหาช่วงเช้าเราต้องไปหาอาหารให้กับ ช้างของเราก่อนนะคะถึงจะมีหญ้าแจกก็ เราก็ต้อง มีไว้ให้กับเขานะคะ หญ้าแค่เขาแจกเราก็ไม่ พอที่จะให้ช้างกินนะคะ วันหนึ่งก็มีหญ้าให้ช้างกิน วันละ2 รถนะคะ ถึงจะเพียงพอในการ ที่ จะพอในการที่ให้เขากินนะคะ โอ้สวยงามมากนะคะธรรมชาติช่วงเช้า เดี๋ยวจะเอาหญ้ามาให้กินอีกเดี๋ยวไปตัดหญ้ามาก่อน อย่าลืมนะคะงานช้างนะคะพลายโค้กกับพังวาสนานะคะ FC พลายโค้กไปหาพลายโค้กได้นะคะ วันอาทิตย์นี้ก็เดินทางไปแล้วนะคะที่ใกล้จะถึงนี้เพราะว่าวันจันทร์นี้เขาก็ไปซ้อมที่ จังหวัดสุรินทร์นะคะ รวมตัวกัน ปีนี้พายโค้กไปนะคะปีนี้เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงตกมันอยู่เมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ เซฟไว้ไม่ให้พายโค้กกินตอซังข้าวนะคะกลัวจะตกมันก่อนยิ่งเจออากาศ หนาวๆลมเย็นๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเสียงานเสียการเขาหมดนะคะ ส่วนพี่ใหญ่ของเราพลายศิริมงคลกับพังพลทิพย์ก็อยู่บ้านนะคะ เฝ้าบ้านอยู่กับแม่ควาน โอ้พลทิพย์ยังตกมันอยู่นะคะยังไม่หาย <laughs> กลมดิกเลยพลทิพย์นี่ โอ้ น้องแก้มบุ๋มนี่ วันนี้มาตัดหญ้าอีกแล้วน้องแก้มบุ๋ม นี่จะเปลี่ยนที่ผูกพังพรทิพย์อีกแล้วนะคะช่วงเช้าเราไม่ผูกไว้ที่นาเขานะคะ ไปตัดหญ้ากันนะคะโอ้ยสวยมากธรรมชาติ ไปแล้วเดี๋ยวไปหาอาหารให้กินก่อนนะครับเดี๋ยวมานะครับผม และแล้วอาหารก็มาถึงแล้วโอ้ ลองกินหญ้าใหญ่เลยนะคะ ใจเย็นใจเย็น ควานกำลังเอาให้อยู่ โอ้ยพลทิพย์เอาโกนเลยนะคะพลทิพย์ ดูนางตกมันก็ยังไม่หยุดนะคะนี่ ยืนรอกันใหญ่เลยนะคะ ฝั่งทางนู้นก็พลายศิริมงคลกับพังวาสนาก็บอกว่าให้ไวๆหน่อยควานเอ้ยหิวแล้ว ให้เลี้ยงตามอายุเลยนะคะนี่พังพลทิพย์อายุน้อยกว่าเขานะคะโอ้ยไม่ใช่พลายโค้กอายุน้อยกว่าเขา23 ปีพังพลทิพย์นี่30 ปีนะคะ พังวาสนา32พลายศิริมงคล48 ปีนะคะ ก็ขอบคุณยอดซับของเรานะคะเพิ่ม20,000 กว่าคนแล้วนะคะต้องขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบพระคุณ ยินดีต้อนรับ คนที่ผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามช่องของเรานะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ FC ที่ ผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า ช้างทั้ง4เชือกนี้ไม่ใช่เป็นของเราทุกเชือกนะคะ ของเราแค่พลายศิริมงคลเชือกเดียวนะคะอีก3เชือกนี้ก็เขาจ้างให้เราเลี้ยงนะคะ ต้องขอชี้แจงนะคะ พลายโค้กพังพลทิพย์ พังวาสนานี้เป็นเจ้าของเดียวกันหมดนะคะ โอ้กินกันใหญ่เลย เดี๋ยวอีกหน่อยพลายโค้กก็ไป ซ้อมแสดงงานช้างแล้วนะคะ8 โมงกว่า นี่ก็เอาอาหารให้กินก่อนนะคะ พลทิพย์ หญ้าเราตัดมา1รถก็ลงไว้ให้กับช้างด้วยนะคะนี่วันนี้ลงให้หมดเลยนะคะวันนี้ พังพรทิพย์ยืนตัวกลมกว่าเขาเลยนะคะ โอ้ลมเย็นสบายนะคะวันนี้อากาศไม่ร้อนแล้ว ดูพรทิพย์นะคะตกมันอยู่นะคะ เข้าวันที่2แล้วนะคะสำหรับพังพรทิพย์ อากาศเริ่มเย็นแม่ควานก็เป็นหวัดแล้ว ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช้างเรานี่สปาโคลนทั้ง4เชือกเลยนะคะดูตัวไม่ดำแล้วนะคะตัวจะเป็นสีขาวแล้ว รักเท่ากันทุกเชือกนะคะ แต่รู้สึกว่าพรทิพย์นี้จะตุ้ยนุ้ยกว่าเขานะคะพรทิพย์นี้พิการทางสายตานะคะนางตาบอดมาได้3 ปีกว่าแล้วนะคะ ตาบอดตั้งแต่ควานคนเก่านะคะเพิ่งมาอยู่กับควานโอ๊ตยังไม่ถึงปีนะคะนี่ มาอยู่กับควานโอ๊ตก็ท้องเลยนะคะพังพรทิพย์ มาเดือน กุมภาก็ครบ1 ปีนะคะสำหรับพังพรทิพย์ เราเลี้ยงมา พังวาสนานี้จะเป็นเชือกแรกนะคะที่เขาจ้างให้เราเลี้ยงนะคะเลี้ยงนางได้6 ปีแล้วนะคะ6-7 ปี พายโค้งนี้ก็2 ปีกว่านะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเราตลอดมานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบายจะเจอกันใหม่นะคะ